ก็สวัสดีนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของภาษาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่มีความสำคัญมากในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ซึ่งในการพัฒนาเว็บไซต์เองจะขาดภาษานี้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมพูดถึงภาษาที่ชื่อว่า JavaScript นะครับ JavaScript เป็นภาษาหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากนะครับ ตัวภาษาเองนะครับ เป็นภาษาที่ทำงานฝั่ง Client นะครับ ผมมีรูปให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งขวามือใช่ไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ เวลาเราพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ สมมุติในตัวอย่างนี้นะครับ ผมพัฒนาเว็บไซต์ ผมจะเขียนนะครับ source code ของผม ผมจะเขียนด้วยภาษาแรกเป็นภาษา HTML ใช่ไหมครับ สร้างโครงสร้างหน้าตาเว็บไซต์ แล้วก็ภาษา CSS นะครับทำให้เว็บไซต์สวยงามขึ้น แล้วก็ทำให้เว็บไซต์มันมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับ โดยใช้ JavaScript เข้ามา แล้วก็ PHP นะครับ เป็นภาษาที่ใช้ Query ร่วมกับ Database นะครับ เป็นทำงานหลังบ้านนะครับ ส่วน Database เองนะครับ ผมใช้ MySQL เป็น Database ในการบริหารจัดการเว็บไซต์แล้วนะครับ ฝั่งขวามือทั้งหมดนะครับ source code ทั้งหมดที่กล่าวมาเบื้องต้นนี้นะครับ จะถูกฝังไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็จะมาถูกฝังไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ ทีนี้เวลา Client จะใช้งานนะครับ Client ก็จะทำการ Client อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือ Client ก็คือผู้ใช้งานทั่วไป เวลาเราจะเข้าระบบใดระบบหนึ่ง เราก็ต้องการพิมพ์ลิงก์ URL ใช่ไหมครับ เพื่อจะเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อเชื่อมต่อไปเซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็ตอบกลับมาก็คือ response กลับมานะครับ แล้วตัวฝั่ง Client เองนะครับ ก็จะได้รับภาษาที่เป็น source code แค่ 3 ภาษาเท่านั้นนะครับ สังเกตว่าฝั่งขวามือเราพัฒนาโดยใช้ภาษานะครับอยู่ 5 ภาษาใช่ไหมครับ แต่ว่า Client เองจะทำการแปลภาษานะครับ แค่ 3 ภาษาเท่านั้นก็คือ HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาเว็บไซต์เรานะครับ โดยใช้ JavaScript เป็นหลักร่วมกับ HTML นะครับ เราจะเห็นว่าจะทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับทำงานประมวลผลน้อยลงนะครับ แทนที่เครื่องเราจะทำงาน full load 100%อย่างนี้นะครับ มันก็จะลดการทำงานของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ลงนะครับทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์สามารถประมวลผลได้ดีขึ้นนะครับ เขาก็เลยนิยมใช้ JavaScript เป็นตัวหลักในการพัฒนานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลามันแปลภาษานะครับ อย่างที่ผมกล่าวเบื้องต้นใช่ไหมครับนี่ เวลามันแปลภาษาทั้งหมดนี้นะครับ จะถูก compile ด้วยเบราว์เซอร์ของ Client นะครับ เพื่อแปลรูปแบบของภาษาออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากดูว่าไอ้ source code ที่เครื่อง Client เราอะนะครับ มันแปลภาษาออกมา มันมี source code ตัวไหนบ้าง เราก็สามารถที่จะกด F12 นะครับ ในเบราว์เซอร์เราดู source code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือโครงสร้างทั้งหมดตัวภาษา JavaScript เองนะครับ เขาจะทำงานร่วมกับ HTML นะครับ นี่จะต้องทำงานคู่กับ HTML เพื่อให้ HTML มันปฏิสัมพันธ์กับ User ได้มากขึ้นนะครับ ตัว HTML เองนะครับ ก็จะทำงานผูกกับตัว CSS อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าท่านไหนที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วยังไม่เข้าใจหรือยังไม่มีพื้นฐานตัว HTML5 CSS 3 นะครับ ให้ไปดูในเนื้อหาของที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมทำเนื้อหาที่เกี่ยวกับตัว HTML นะครับ 5 นะครับกับ CSS ไว้แล้วนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีพื้นฐานก็กลับไปทบทวนความรู้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ในภาษา JavaScript เองนะครับ มันทำงานที่ไหนได้อีกนะครับ ตัวแรกนะครับที่เรานิยมพัฒนาเราชอบใช้ Bootstrap นะครับ ในการทำให้เว็บไซต์เราสวยงามใช่ไหมครับ คือ Bootstrap ก็จะมาช่วยทำให้หน้าตาให้ตัว User Interface เราสวยงามขึ้นนะครับ แต่ตัว Bootstrap นะครับ ข้างหลังบ้านนะครับ มันรันด้วย JavaScript นะครับ มันจะมีสคริปต์เราต้องเลือกใช้สคริปต์เห็นไหมครับนี่คือ JavaScript ที่เราต้องโหลดมา ซึ่งตัวนี้รันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของ Bootstrap นะครับ มีอะไรอีก ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ JavaScript ทำงานนะครับ แบบเกือบ 100%เลยนะครับ ก็คือเป็นเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งนะ เฟรมเวิร์กที่ใช้ JavaScript ในการเขียนโค้ด เวลาเราเขียนโค้ดเราก็ coding ด้วย JavaScript นะครับ ก็คือเฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า Vue.js นะครับ อันนี้เป็นเฟรมเวิร์กของ JavaScript เลยนะครับ ปัจจุบันก็ถึงเวอร์ชัน3 แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่คนนิยมไม่แพ้กับ Vue.js ก็คือ React นะครับ React Native นี่ตัว React เองตัวมันเองนะครับ มันก็ถูกเขียนด้วยภาษา JavaScript นะครับ เป็นเฟรมเวิร์กนะครับ มันสามารถที่จะทำงานได้หลายแพลตฟอร์มนะครับ เมื่อพัฒนาเสร็จแล้วก็จะเขียนเป็น Android ก็ได้ เป็น iOS ก็ได้ หรือเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานิยมนะครับ หรือบางคนอาจจะเขียนด้วย Vue.js นะครับ แล้วก็เวลาจะไปทำแอปก็แยกไปทำแอปอีกระบบหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะใช้ Flutter ทำก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ โอเคนะครับ การทำงานของ JavaScript ร่วมกับ HTML นะครับ หลักๆ จะมีอยู่ 4 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเราทำการเขียน JavaScript ฝังลงไปใน Element เลยนะครับ Element ในที่นี้ก็คือ Element ของตัว HTML นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการเขียน JavaScript ระหว่าง Element นะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 ก็คือการแยก JavaScript ออกเป็นไฟล์หนึ่งต่างหากนะครับ ก็คือเวลาเราเขียน JavaScript เสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่ฝังไว้ในตัว HTML นะครับ เราจะแยก save JavaScript ออกมาอีกไฟล์หนึ่งให้มันนามสกุล .js นะครับ ส่วนวิธีที่ 4 นะครับ ที่นิยมก็คือการเรียกใช้ JavaScript ภายนอกนะครับ โดยผ่าน URL นะครับ ซึ่งในตัวอย่างก่อนหน้านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างของ Bootstrap ใช่ไหมครับ ที่ทำการดาวน์โหลดตัวลิงก์ของ URL จากภายนอกมานะครับ ซึ่งวิธีที่ 4 ปัจจุบันเป็นที่นิยมมากนะครับ เวลาผู้พัฒนาระบบนะครับ เวลาเขาจะพัฒนาไลบรารีบางตัวให้เราใช้นะครับ เขาก็จะฝังโค้ดเป็นรูปแบบ JavaScript นะครับ แล้วให้เรา call JavaScript นั้นเพื่อไปเลือกใช้ไลบรารีอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูโครงสร้างของตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการเขียนแบบฝัง JavaScript ใน Element เนี่ยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ผมจะเขียน JavaScript ฝังใน Element ของ HTML นะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมเขียนอยู่ในตัว body นะครับของ HTML นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้คำสั่ง div มาครับเพื่อสร้างกรอบขึ้นมาว่า ผมจะให้ตัว button ของผมเนี่ยนะครับทำงานอยู่บนภายใต้ div นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อปุ่มว่า button นะครับ แล้วก็ให้ชนิดปุ่มนี้นะครับ เป็นชนิด button นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็สร้างตัวคำสั่งขึ้นมานะครับ ให้มันแสดงข้อความที่ชื่อว่าคลิกนะครับ ข้อความที่เราอยากให้มันแสดงขึ้นมานะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปกดปุ่ม button นะครับ ตรงคำว่าคลิกนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะครับ เหตุการณ์นี้เราเรียกว่า on click นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ on click ขึ้นนะครับ มันก็จะไปเรียกใช้คำสั่งที่ชื่อว่า get element by id นะครับ ซึ่ง id ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ เราตั้งชื่อ id ว่า show นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการสร้างนะครับ ข้อความขึ้นมาว่า hello นะครับ เอามาแสดงผลบนแท็กที่ชื่อว่า p นะครับ ก็คือแสดงผลเป็น paragraph มันเองนะครับ paragraph ก็อ้างอิง id show ไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโค้ดกันนะครับ นี่คือตัวอย่างโค้ดนะครับ ทีนี้เวลามาทำงานนะครับ นี่คือหน้านี้นะครับทำงานอยู่ภายใต้ body ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วผมก็มี element นะครับ เป็นตัวสร้างกรอบข้อความขึ้นมานะครับ แล้วก็มี button นะครับ เป็นคำสั่งเพื่อคลิกให้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวคลิกก็คือเป็นข้อความนะครับ ที่เราจะให้แสดงนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดคลิกแล้วนะครับ ตัว on click ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ทำให้ตัว get element by id นะครับ ที่มีชื่อว่า show นะครับ แล้วก็แสดงข้อความที่ชื่อว่า hello ออกมานะครับ แล้วก็เอาข้อความ hello นะครับ มาแสดงที่ tag ก็คือ element tag นั่นเองนะครับ ก็คือ p นะครับ ที่เป็น paragraph ก็แสดงออกมา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือผลที่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิดคำสั่งคลิกขึ้นมา คลิกครั้นี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะย่อให้ดูว่ามันมาจากไหน คลิกตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่มันคือคำสั่งคลิกตัวนี้นะครับ คือข้อความตรงนี้มันจะมาปรากฏตรงนี้ใช่ไหมครับ ไอ้กรอบ สี่เหลี่ยมนะครับ ที่ครอบคลิกไว้มันคือ button นะครับ เมื่อเรากดคลิกนะครับหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ on click ขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะ get element by id นะครับ ไปที่คำว่า show ใช่ไหมครับ ซึ่งคำว่า show มันก็จะแสดง hello ออกมานะครับ ซึ่ง hello นี้ยังไม่ปรากฏนะครับ จนกว่าเราจะใช้คำสั่ง ในบรรทัดที่ 15 เพื่อแสดงข้อความออกมานะครับ โอเคนะครับ ผมกดไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ มันก็แสดงข้อความมา ถ้าผมอยากเปลี่ยนค่าใหม่ ผมไม่เอาแล้ว ผมจะคลิกโอเคอย่างเงี้ย ผมก็ลองเปลี่ยนดูว่าคลิกโอเคนะครับ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นคลิกโอเคด้วยใช่ไหมครับ แล้วตัว hello นะครับ ผมจะใช้ hello cat ก็ได้นะครับ hello cat นะครับ แล้วผมกดไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนข้อความเป็น hello cat ส่วนตัว get element by id ถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น show 1อย่างนี้ผมเปลี่ยนเป็น show 1นะครับ เวลาเรากดไปนะครับ มันก็จะมีขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าตัว show underscore 1กับ show ตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับ เราต้องให้เหตุการณ์มันตรงกันนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองคลิกดูนะครับ โอเคนะครับ ลองคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา อันนี้ก็คือหลักการทำงานที่อยู่ในรูปแบบของการฝัง JavaScript ใน Element นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือนะครับ จะพูดถึงการเขียน JavaScript ระหว่าง Element นะครับ โอเคนะครับ หัวข้อที่2นะครับ จะพูดถึงการเขียน JavaScript ระหว่าง Element นะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะเขียนภายใต้ body นะครับ แล้วก็ผมมี Element อยู่ 2 ตัวนะครับ Element ก็คือนะครับ ในความหมายของ Element ของภาษา HTML นะครับ Element ก็คือประกอบไปด้วยแท็กเปิดและแท็กปิดนะครับ สังเกต Element ตัวนี้ก็คือ div ใช่ไหมครับ เปิดตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ element ของ paragraph ก็คือ p ก็คือเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับ เวลาโค้ดนี้มันทำงานนะครับ มันจะมี element หลักๆ อยู่ 2 ตัวก็คือ element div ด้านบนใช่ไหมครับ แล้วก็ element ที่เป็น JavaScript ก็คือ script นั่นเองนะครับ เมื่อตัวโค้ดมันทำงานนะครับ มันก็จะมาที่คำสั่ง element p ก่อนนะครับ แล้วก็ get by id ก็คือเลือกใช้ id show นะครับ ซึ่งมันต้องการแสดงค่าในรูปแบบของ paragraph นะครับ โดยอ้างอิงไปที่ id show นะครับ ซึ่ง id show มันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ JavaScript ใช่ไหมครับ มันก็จะมา call ใช้ JavaScript ในนี้นะครับ เสร็จแล้วตัว JavaScript ก็แสดงคำว่า hello ออกมานะครับ ซึ่งในการทำงานเราไม่มีเหตุการณ์นะครับ ไม่มีเหตุการณ์ on click เหมือนตัวอย่างที่แล้วนะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ พอรันปุ๊บ ตัวข้อความ hello มันก็จะแสดงทันทีนะครับ เพราะว่ามันทำงานอยู่ระหว่าง element นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างนะครับ สังเกตนะครับนี่คือ element แรกนะครับ อยู่บน div ใช่ไหมครับ มันก็จะ call หาตัว show ใช่ไหมครับ เห็นไหมโชว์อยู่นี่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโชว์นะครับ เป็นค่าใหม่นะครับ มันก็จะไม่รู้จักกันแล้วนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น1นะครับ พอเปลี่ยนเป็น1ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น A ก็ได้อย่างนี้ มันไม่รู้จักกันละนะครับ เพราะว่ามัน ID คนละตัวนะครับ โอเคนะครับ ส่วนการแสดงผลก็จะไม่แสดงผลขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็น ID เดียวกันนะครับ มันก็จะแสดงผลนะครับ อันนี้เราไม่มีฟังก์ชัน on click นะครับ เราไม่ได้ใช้ on click เราให้มันทำงานทันทีนะครับ ผมลองเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ เป็น hello cat นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานทันทีนะครับ ใช้ในกรณีที่เราต้องการให้ตัวหน้าเว็บไซต์เราทำงานทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดนะครับ คือเวลาโหลดหน้าเว็บไซต์มาแล้ว มันก็จะแสดง element นั้นขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้คือการเขียนนะครับ JavaScript ระหว่าง Element นั่นเองนะครับ ในตัวอย่างต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของการแยก JavaScript ออกเป็นไฟล์ตั้งหากนะครับ ในการทำงานนะครับ ผมก็จะเขียนออกเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนแรกผมจะเขียนอยู่ในไฟล์หลักนะครับของ HTML นะครับ อีกอันนึงนะครับ ผมก็จะสร้างตัว main.js ขึ้นมานะครับ เพื่อฝังโค้ดบางส่วนของตัว JavaScript นะครับ เพราะว่าเราจะทำการเขียนแยกเพื่อแยกตัวไฟล์ JavaScript ออกมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็เราจะเขียนภายใต้ body ใช่ไหมครับ ใน body ก็จะมี element div นะครับ ก็ครอบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือสร้าง element ที่ชื่อว่า button ขึ้นมานะครับ ซึ่งใน button นะครับ ก็จะเป็นชนิดข้อมูลแบบ button ก็คือใช้ button นะครับ และเหตุการณ์ของ button ก็คือเราจะอ้างอิงไปที่คำสั่ง on click นะครับ จะไปเลือกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า click show นะครับโอเคนะครับ ซึ่ง click show เองนะครับ มันก็จะวิ่งมาหา เห็นไหมครับ click show ตรงนี้ก็จะวิ่งมาหาไฟล์ main.js ซึ่ง main.js ผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ js นะครับ แล้วก็ /main.js นี่นะครับ อันนี้ก็คือผมเลือกใช้ตัวไฟล์ main.js เก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เวลามัน call มันก็จะ call อย่างนี้นะครับ พอเราคลิกปุ่มนี้นะครับ คลิกคำว่าคลิกแล้วนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ on click นะครับ ไปเรียกใช้ฟังก์ชัน click on show click on show ก็จะวิ่งมาหาไฟล์นี้นะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะฝังอยู่นี่นะครับ แล้วมันก็จะสร้าง get element by id ซึ่ง id ตัวนี้ชื่อว่า show นะครับ แล้วก็แสดงข้อความคำว่า hello show ก็จะมาแสดงอยู่ใน element p นะครับ แล้วก็ by id show ออกมาก็จะมีข้อความคำว่า hello ออกมานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูโค้ดกัน ตัวโค้ดเองนะครับ ผมทำการแบ่งนะครับ ออกเป็นไฟล์แรกนะครับ ไฟล์แรกผมตั้งชื่อว่า ep 1.3.html ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ผมตั้งชื่อว่า main.js เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เวลาผมเลือกใช้ตัว main.js ผมก็เปิดสคริปต์นะครับ สคริปต์แล้วก็เขียนการเรียกใช้ผ่านคำสั่ง src นะครับ แล้วก็ใส่ path ไปว่า path ของ main.js เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ปิดด้วย tag JavaScript นะครับ อันนี้คือการเรียกใช้ตัว main.js นะครับ โอเคนะครับ ในการทำงานปุ๊บนะครับ ตัวระบบเองก็จะทำงานภายใต้ body นะครับ ก็จะเกิด button ขึ้นมานะครับ button ก็จะมีข้อความว่าคลิกนี่ข้อความคลิกคือตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ก็คือ on click ขึ้นมานะครับ on click ก็จะไปเลือกใช้ฟังก์ชัน click show นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน click show มันเก็บไว้ใน main.js ใช่ไหมครับ มันก็จะ call มาหาไฟล์นี้นะครับ แล้วก็เกิดคำสั่ง hello ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น hello cat นะครับเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมครับ โอเค เปลี่ยนนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากแยกไฟล์นะครับ เราไม่แยกไฟล์เราก็เอาตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ มาไว้ในตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เรานะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ผมจะไม่เอานะ ผมจะให้ทั้งหมดนี่นะครับ มาทำงานอยู่ภายใต้คลิปผมแบบนี้แล้วผมลองรันดูซิมันจะได้ไหมเห็นไหมครับ ตัวฟังก์ชันนี้ทำงานอยู่ในตัว element ต่าง element กันนะครับ ผมก็ทำการคลิกนะครับ มันก็ทำงานได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ว่าลองนึกภาพว่าถ้ามีแท็กสคริปต์นี่สัก 500 บรรทัดนะครับ เวลาเราดูโค้ดเราก็จะโอ้โหแท็กมันเยอะมาก แล้วก็การเลือกใช้สคริปต์มันอาจจะไม่มีแค่สคริปต์เดียวนะครับ มันอาจจะมีหลายสคริปต์เช่นสคริปต์ที่ 2 อย่างนี้ไล่ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีความยากของการไล่โค้ดขึ้นนะครับ เราก็นิยมเอาตัวสคริปต์นี่นะครับ เขียนแยกไว้อีกไฟล์หนึ่งต่างหากนะครับ เพื่อให้เกิดความง่ายขึ้นสำหรับการพัฒนาโปรแกรมนะครับ อันนี้คือหลักสำคัญนะครับในการตัว JavaScript ที่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เวลา call ไปแล้วก็ใช้คำสั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ว่าจะ JavaScript ที่เราจะ call ก็คือ main นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ลองรันดู โอเคนะครับ นี่คือวิธีการทำงานของมันนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงการเรียกใช้ JavaScript ภายนอกผ่าน URL นะครับ ในการเลือกใช้ JavaScript ภายนอกผ่าน URL นะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ตัว JavaScript ที่เป็นตัวแผนที่นะครับ GIS เป็น map นะครับ ของตัวลองดู map นะครับ สังเกตว่าสคริปต์ที่เราเลือกนะครับ อยู่ในบรรทัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเปิดแท็กด้วยสคริปต์ใช้เป็น text JavaScript นะครับ ก็คือที่มาก็คือ src ก็ https://api.longdo.com map แล้วก็ key ที่เราต้องการ call ไปใช้งานฟังก์ชันของมันนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะใช้นะครับ ให้มันแสดงผลนะครับ มันก็จะแสดงผลอยู่ในตัว body ใช่ไหมครับ ซึ่งการทำงานของมันนะครับ ตัว Laundromat นะครับ มันก็จะทำงานภายใต้ element div นะครับ ที่ชื่อว่า id mat ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ ส่วนการทำงานทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าของตัว Laundromat นะครับ ที่เราไปเลือกใช้งานนะมันมีโครงสร้างแบบไหนนะครับ นี่ก็คือ Laundromat นะครับ ก็จะมีการใช้งานนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเลือกใช้คุณก็ต้องเลือกผ่านสคริปต์นี้นะครับ เอาสคริปต์นี้มาวางไว้ใน HTML นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ใช้ว่าจะเลือกใช้ยังไง จะสร้างแผนที่ยังไง มีการเขียนสไตล์ยังไงนะครับ ตัวคู่มือ Document ของ Laundromat เขาก็อธิบายไว้นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องของ Laundromat การทำเว็บ JS นะครับให้มากขึ้นนะครับ ผมมีคลิปที่ทำไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ การพัฒนานะครับ เว็บแผนที่ JS นะครับ WMS บวก Base Map ของลองดูนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูเนื้อหาเราต่อนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายโครงสร้างทั้งหมดของตัวโค้ดนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการเลือกใช้ JavaScript ภายนอกผ่าน URL นะครับ ตัวบรรทัดที่ 22 ก็คือตัวที่เราจะเลือก call function ของ Laundromat นะครับ แล้วก็ส่วน 10 กับ 11 ก็คือเป็นการใช้ตัว JavaScript ของ Google นะครับ ที่เป็น Ajax นะครับ เป็น jQuery นะครับ แล้วก็มีการเลือกใช้ตัว Bootstrap นะครับ เพื่อมาตกแต่งหน้าตาของเว็บไซต์เราให้สวยขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการเขียนสไตล์นะครับ ซึ่งเป็นภาษา CSS นะครับ การเขียนสไตล์นะครับ เราจะเขียนด้วยภาษา CSS นะครับ นี่นะครับ เขียนจนถึงบรรทัดนี้นะครับ เปิดด้วยสไตล์แล้วก็ปิดด้วยสไตล์นะครับ ส่วน JavaScript นะครับ ก็คือสคริปต์ของ Element แผนที่นะครับ ผมก็จะเขียนตั้งแต่บรรทัดที่ 112 นะครับ จนสุดที่ เดี๋ยวดูก่อน 112 จนถึงสคริปต์แรกนะครับ จนถึงบรรทัดที่ 182 นะครับ แล้วก็เขียนสคริปต์ต่ออีกนะครับ จนถึงบรรทัดนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการเลือกใช้แผนที่นะครับ ในบรรทัดที่ 198 นะครับ ก็คือ call ผ่าน id map นะครับ ซึ่งการเขียนเองนะครับ ผมก็เขียนตามคู่มือของ Laundromat นะครับ Laundromat เขาจะมีคู่มือให้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนลึกขึ้นนะครับ ก็ไปดูในหลักสูตรของการเขียนเว็บแผนที่ JS WMS บวก Base Map นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะรัน source code ออกมานะครับ เป็น รูปแบบของแผนที่ได้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นตัวแผนที่แสดงขึ้นมานะครับ นี่คือการเลือกใช้ JavaScript ผ่านลิงก์นะครับ จากภายนอกนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ระบบนะครับ ที่ใช้งานผ่านตัวสคริปต์ที่เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ สังเกตว่าเวลาเราเขียนเว็บเราเห็นโค้ดบางอย่างนะครับเฮ้ยทำไมมันเลือกใช้สคริปต์เยอะมากเลยนะครับ เวลาเลือกใช้สคริปต์มาเราก็ต้องไปดูคู่มือนะครับ ของระบบนั้นก็ดู document ของเขาว่าเขาอธิบายการใช้งานว่ายังไงนะครับ หรือบางทีเขาก็อธิบายไว้ใน source code เลยนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP ที่ 2 นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ